สถานะตอนไหนตอนนี้เป็นยังไงฮะ
สถานะตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือยังไงอ่ะ
เหมือนเดิมก็คือมันก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
คือ อ่าถ้าเดิม
แต่เมื่อคราวที่แล้วอบพูดว่าอบเปิดใจนะแล้วเปิดใจไปถึงไหนแล้วอะคะ
ใช่ โอบเปิดใจหมายถึงว่าโอบไม่ได้เปิดใจแค่แบบว่า คนนี้คนเดียวโดยเฉพาะเลยคือโอบก็เปิดใจให้กับทุกๆคนเลยครับหมายถึงว่าใครที่จะเข้ามาหรืออะไรอย่างงี้
แต่ตอ นปรางสั่งเขาก็บอกเขาก็เปิดใจเหมือน
เปิดใจ
เออ
กัน
ก็เปิดใจ
คนเปิดใจ
ต่างคนต่างเปิดแล้วมันตรงกันไหมตรง
คนเปิดใจสองคนนะคะ
ติดตามไหมติดตามไหมตอน
กันไหม
ติดตามอยู่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมก็แบบมีฟังบ้างครับ
ต่างคนต่างเปิดแล้วมันตรงกันไหมอะ
อะไรนะครับ
ประตูใจต่างคนต่างเปิดแล้วมันตรงกันไหม
โอ้ยิงเข้าประเด็นขนาดนี้เลย ไม่หรอกมันก็เป็นเหมือนการแบบว่าคือเราก็มีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
คุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทุกวัน <laughs> ไม่ทุกวัน
โอกาสมันยังมีโอกาสมันยังมีโอกาสมันยังมีใช่ไหมโอ
ไม่ ไม่ได้เจอกันทุกวันด้วย โอกาสมันยังมีไหมอันนี้คือโอบก็ยังไม่สามารถตอบได้เหมือนกันครับผมใช่
คือแต่พอแบบว่าคุณไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบว่าเอ้ยคุณก็ดูเหมาะสมกันดีนะคะ
ครับ อ่าใช่ก็ขอบคุณเขาที่เห็นความน่ารักไงใช่หลายคนโอบเห็นแล้วหลายๆคนแบบว่าตามสื่อโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณอะไรเงี้ยครับผมใช่
แต่ละ เรา
อะไรนะครับ
เดี๋ยวบางคนก็บอกว่าเราสองคนน่ะเหมือนสร้างกระแสกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย คืออย่างที่โอบอกแหละบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วด้วยว่าหมายถึงว่าการที่เราเหมือนอยากไปแสดงความยินดีกับเขาอะเราไม่ได้ทำเพื่อการที่เราจะไปสร้างกระแสหรือว่าอะไรแบบนี้คือเรารู้สึกว่าการที่วันวันหนึ่งเรา อยากจะไปแสดงความยินดีกับคนคนหนึ่งอะครับเรารู้อยู่แล้วว่าการที่แบบว่าเหมือน พอมันเกิดกระแสขึ้นมาแล้วอะวันหนึ่งที่เราไปทำอะมันจะมีกระแสทางด้านเนี้ยตีกลับมาเหมือนกันว่าเฮ้ยเราทำเพื่อเกิดกระแสหรือเปล่าแต่คือสุดท้ายแล้วในเมื่อเราทำเพื่อมันเกิดเพราะว่าความรู้สึกของเราจริงๆแล้วทำไมเราจะต้องไปแคร์กับอะไรแบบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอก็อยากจะให้เข้าใจในมุมมองของโอบบ้างว่าเออเราทำไปเพราะว่าเราอยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาจริงๆอะไรอย่างงี้
ถ้าพี่ถามอบตรงๆว่าเขามันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมเท่าที่เราคุยกับเขามาสักพัก
ตามความรู้สึกเรา
ตามความรู้สึกเราเหรอคือโอก็รู้สึกว่ามันก็หมายถึงว่าณปัจจุบันนี้ครับโอรู้สึกว่าโอก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะหมายถึงว่าโอไม่ได้อยากจะไปเร่งรัดอะไรโดยการให้สถานะหรืออะไรแบบนี้นะครับหมายถึงว่าโอก็รู้สึกว่าก็ลองปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปดูก่อนว่ามันจะแบบ
เออ
work หรือไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้อนาคตแบบเป็นคนตัดสินใจเองว่ามันจะเป็นยังไง
แต่คือเราก็คุยกับเขาในสถานะที่มากกว่า
สนิท
มันเป็นการปรึกษากันมากกว่าครับหมายถึงว่าพอเรามีข่าวเรื่องแบบว่าเออเขาเจออะไรมาบ้างหรือแบบมันทำให้อย่างพวกแบบมีกระแสว่าเออเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยอะไรยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความสนิท
สถานะกำลังเปิดใจด้วยกันทั้งคู่
ตอนนี้ครับ
กำลังเปิดใจ
ก็เปิดถ้าตามที่เขาบอกถ้าเขาบอกว่าเขาเปิดใจเนี่ยหมายถึงว่าโอก็บอกไปแล้วว่าโอเปิดใจหมดแล้ว
สถานะก็สนิทกันขึ้นเรื่อย
คือ
ครับผม
แปลว่าคืออบก็อ่ะถ้า คืออบก็เปิดใจถ้าสถานะของปาง
อันนี้ถามเนี่ยตะกึกตะกักเลย <laughs> อ่ะ
อ่ะก็หมายถึงว่าคือคุณเปิดใจให้เขาเอางี้ก็ถามตรงๆคุณเปิดใจให้เขา
ครับผม เปิดใจให้คนทุกคนเลย
ๆอ่า
อ่ะแล้วมีคนอื่นเขามาคุยไหมอ่ะ
โอ้โหเป็นศูนย์
อ่า
อ้าวก็แปลว่าตอนนี้มีคน
ก็เหลือคนเดียว
ก็เหลือคนเดียว
เดียว
ไม่ ไม่หมายถึงว่าเราก็แบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่าไปหาไป
อ่า
ตั้งใจหาอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบ DM มาเยอะแยะเรายังไม่ตอบเลย
อ่
อ้าวจริงเหรอ
เอ
า
อ
มีคน DM หาคุณเยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
เออนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขา DM มาว่าไงอ่ะส่วนใหญ่เป็น
เขาก็ส่งหัวใจมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้เลยอยากได้อะไร อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เราก็ไม่ได้ตอบคือเราไม่เคยตอบอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว
ตอบคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นมันแบบว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร อันนั้นเป็นการที่อยู่ใน message request ครับผมไม่ได้ follow กันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาแบบ DM มาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า feedback ที่เขาลงรูปคู่ก็น่ารักแล้วก็แรงมาก
ใช่เหงื่อแตกอีกแล้วโอ้ย เฮ้ยทุกทีเลย
เออเขาลงรูปคู่เราจะลงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ยยังไม่ได้ลงเลยเพราะว่าเหมือนตอนนั้นนะครับคือเขาก็ถ่ายไปค่อนข้างเยอะคือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่ในเครื่องเขามากกว่า
จ้ะ เออ
ใช่ครับ
ผมรู้สึกมีพลังไหมกำลังใจไหมเพราะว่าคนเชียร์เยอะมากนะ
โอ้ยจริงๆมันก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับหมายถึงว่าทุกคนก็ให้กำลังใจกันคือเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วอะไรที่คือเหมือนโอบอะอยู่ในวงการนี้คือโอบเป็นคนที่ ทำให้ทุกคนมีความสุขอะครับหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนมีความสุขโอบก็มีความสุขไปกับทุกคนครับ
ยังเขินอยู่ไหมครับไปไหนมาไหนคนจะแซวเรื่องนี้เยอะจริงๆอ่า
ทุกวันนี้คนพูดทุกๆแบบ
ทั้งวงการ
ทุกๆย่างก้าว
เออ
ไปไหนคนถามตลอด
ว่าเขาถามว่า
ถามว่าอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ว่า
ถามว่าอะไรนะเป็นแฟน
เขาถามว่าอะไรยังไม่
เขาถามว่า